สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว 5 สุดยอดของขลัง เบญจภาคีเครื่องราง ระดับในตำนาน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิด 5 สุดยอดเครื่องรางของขลังกันค่ะ ว่าแต่จะมีเครื่องรางของขลังอะไรบ้างนั้น ตามมารับชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เบญจภาคีเครื่องรางของขลังนั้น เป็นวัตถุมงคลที่ไม่ใช่รูปพระล้วนจะเรียกว่าเครื่องรางทั้งนั้นค่ะ นักเลงพระรุ่นเก่าได้บัญญัติเบญจภาคีเครื่องราง ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องรางแต่ละชนิดในคลิปนี้ล้วนอยู่ในอันดับหนึ่งทั้งสิ้นนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นตามมารับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เครื่องรางของขลังชิ้นแรกคือ ตะกรุดมหาโสฬสมงคล หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ตะกรุดมหาโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางยอดนิยม และถือว่าเป็นจักรพรรดิแห่งตะกรุดยอดนิยม อันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ มีอายุการสร้างเกินกว่า 100 ปี หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มีการสร้างตะกรุดเอาไว้หลายคราว แล้วก็มีหลายขนาด ส่วนใหญ่ตะกรุดของท่านจะทำมาจากโลหะแก่ทองเหลือง หรือที่เราเรียกเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่า เนื้อฝาบาท ส่วนที่เป็นเนื้อทองแดง และเนื้อตะกั่วก็มี สันนิษฐานว่าเป็นการสร้างในยุคต้นๆค่ะ มาต่อเครื่องรางชิ้นที่2นะคะ นั่นก็คือ เบี้ยแก้ หลวงปู่รอด วัดนายโรง การสร้างเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดวัดนายโรง ขั้นแรกจะต้องคัดตัวหอยเบี้ยที่มีฟัน 32 ซี่ ตามอาการทั้ง 32 ของมนุษย์ จากนั้นตั้งศาลเพียงตา พร้อมเครื่องสังเวยบัตรพลี เพื่อขอแบ่งประหลอดจากวิทยาธรคนทันในอากาศ จากนั้นนำใบหญ้าคาลงผ้าที่ปากเบี้ยประหลอดก็จะมาจากในอากาศ มีลักษณะเป็นเม็ด และจะวิ่งเข้าตัวเบี้ย 32 ตัว ตามจำนวนฟันของเบี้ยแก้ เมื่อประหลอดเต็มก็จะกลายเป็นหนึ่งธาตุขันธ์ จากนั้นจึงนำแผ่นตะกั่วมาหุ้มปิด การประหลอดวิ่งออกจากตัวเบี้ย การหุ้มตะกั่วที่ตัวเบี้ยของหลวงปู่รอดนั้น จะหุ้มปิดปากเบี้ย และเปิดช่วงหลังเบี้ยเอาไว้ บางตัวก็หุ้มปิดทั้งตัวเบี้ยก็มี และยังพบว่ายังมีที่ใช้ชันโรง ใต้ดินอุดปิดประหลอด หรือแม้กระทั่งใช้ผ้ายันก็มีพบเช่นเดียวกัน จากนั้นหลวงปู่รอดท่านจะลงอักขระที่ตัวเบี้ยด้วยพระคาถา พระเจ้า 16 พระองค์ และกำกับด้วยยันตรีนิสิงเห แล้วจึงปลุกเสกอีกครั้ง ก่อนที่จะมอบให้แก่ศิษย์ต่อไปนะคะ มาต่อกันที่เครื่องรางสุดยอดชิ้นที่ 3 คือ ปลัดขิก หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก พระคณาจารย์ที่สร้างปลัดขิกอันมีชื่อเสียงในสมัยสงครามเอเชียบุรพาคือ หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้เล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งท่านลงมาทำธุระในกรุงเทพ ได้พักอยู่ที่วัดปทุมคงคาราม มีคนไปนมัสการกราบไหว้ท่านมาก เพราะได้ยินกิตติศัพท์ กิตติคุณทางของขลังของท่าน ในวาระหนึ่งมีผู้ขอปลัดขิกอันมีชื่อที่ท่านสร้าง แต่ก่อนที่ท่านจะมอบปลัดขิกนั้นให้ ท่านได้นำเอาปลัดขิกใส่ลงในบาตรน้ำมนต์ของท่าน สักครู่หนึ่งปลัดขิกวัตถุอาถรรพ์นั้นจะวิ่งไปรอบๆบาตรน้ำมนต์ ตัวปลัดขิกดิ้นกระทบกับบาตรน้ำมนต์ด้วยเสียงอันดัง ได้เห็นได้ยินกันหลายคน เมื่อท่านเห็นว่าปลัดขิกของท่านปลุกขึ้นเป็นอย่างดีแล้ว ท่านถึงจะมอบให้กับผู้ที่ขอนั้นต่อไป มาต่อกันที่สุดยอดเครื่องรางชิ้นที่ 4 คือ เขี้ยวเสือ หลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย หรือคลองด่าน เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย จะต้องทำจากเขี้ยวเสืออย่างเดียวเท่านั้น จะไม่ใช้เขี้ยวชนิดอื่นๆ จะมีทั้งเต็มเขี้ยวและเขี้ยวซีก มีคุณสมบัติทึบแสง เขี้ยวเสือต้องกลวง เขี้ยวเสือกลวงจะมีอำนาจในตัวมากๆ บางท่านเรียกเขี้ยวโปร่งฟ้า เป็นเขี้ยวของพญาเสือโคร่ง มีอำนาจมาก มีตบะมาก แค่จ้องสัตว์อื่น สัตว์อื่นจะเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่เลยทีเดียว และสุดยอดเครื่องรางชิ้นสุดท้ายคือ หนุมานหลวงพ่อสุนวัดศาลากุล หลวงพ่อสุนเริ่มสร้างหนุมานในสมัยที่ท่านยังเป็นพระลูกวัดอยู่ ท่านได้นำต้นไม้2ชนิดคือ ต้นพุทธซ้อนและต้นรักซ้อนมาปลูกภายในวัดของท่าน ทุกวันหลวงพ่อสุนจะนำน้ำมนต์มารดน้ำต้นไม้ทั้งสองจนเจริญเติบโต และแก่เต็มที่แล้ว หลวงพ่อสุนจะดูฤกษ์ยาม แล้วขุดนำต้นไม้ทั้งสองมาตากแดดให้แห้ง แล้วไปตามช่างมาแกะเป็นรูปหนุมาน เมื่อได้จำนวนที่เพียงพอตามต้องการแล้ว ท่านจะนำหนุมานบรรจุไว้ในบาตร หลวงพ่อสุนจะนำหนุมานมาปลุกเสกในอุโบสถทุกวันเสาร์ โดยจะให้มัคทายกหรือพระลูกวัดนำศาสตราวุธต่างๆ เช่น ปืน มีด หอก ดาบอื่นๆนำมากองรวมกัน แล้วหลวงพ่อสุนจะนั่งทับศาสตราวุธเหล่านั้น ทำการปลุกเสกหนุมานเหล่านั้น ว่ากันว่าหนุมานที่หลวงพ่อสุนกำลังปลุกเสกจะกระโดดโลดเต้นอยู่ภายในบาทหลวงพ่อสุนปลุกเสกอยู่นานมากจนได้ที่แล้วหลวงพ่อก็แจกจ่ายให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมการบริจาคเงินปฏิสังขรณ์วัดศาลากุล เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 5 สุดยอดของขลังเบญจภาคีเครื่องรางในระดับตำนานกันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้นมาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ